สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับพี่น้องครับนะเป็นเรื่องในย่ามครับ มือสันวันดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ นี่ไปเอารถมาพี่น้อง นี่สรุปแล้ว เอาขั้นนี้พี่น้อง จบที่ เอ่อสิบแปด น้อยๆนะครับ แม่ลูก รถปี หกสิบ นะครับ เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้ว ระบบใหม่สิบ สิบน็อตเออ ไป ไปเห็ดสี ไปต่อคอขึ้นอีก ต่อคอให้ไปให้มันซ้ำกับคันนี่ เพราะว่า คนเสียแต่เดเลดมันเบา มันบ่ได้น้ำหนัก น้ำหนักบรรทุกแม่มันก็สิประมาณสิบสองตันกว่านี่แหละอาศัยลูกครับ ลูกเบี้ยวมืออื่นพี่น้อง ลูกอยู่สมุทรปราการ เอาแม่มาก่อนนี่ เลิกเนาะเลิกดี มือดี อืม นะ ไม่ เป็นประเพณีนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ ของคนไทยนะครับ พี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นมือสองมือหนึ่งนะครับเป็นรถมากก็มันอยู่กับ กับเฮาเนาะ เอาแต่ เอ่อไหวไม่ยานางอืมมันว่าผู้สองผู้เกียว่าเอาเรื่องเอาใส่เอาสิริมงคลละอืม นะ ง่าย เจ้าของไม่เนาะก็ธรรมดาละมันอยู่กับเฮาก็ต้องรับขวัญ นะครับรับขวัญ เพื่อว่ารถมา หาเงินหาทองให้อืมนะ สีใหม่เนาะ โซเฟอร์ก็ดี สู้ฟุกไปเลยเลย ดูถอดเกลือไปนี่ นี่มองไว้เกลือบนี่ ใส่เกลือบ ขึ้นมาได้เฮ็ด ปูพมเบิดนะ ฟังกันทั้งหมด โอ้หัว แม่งเยอะกันเดียว คิดสปริงพร้อม
เด้งดีขนาด
โอ้มีร่มพร้อมตัวนี้ โอ้
โอ้
เป่าใส่ละเพื่อเป่าลมมาแล้วนี่
พูนโซเฟอร์อยู่
ควันขึ้นรถอ่ะ เอาที่ขอคิดถึงว่าต่อลมให้บ้อม นะ ไป นะ มาอยู่กับผมมาแต่หาเงินค่าทองแล้วบาทนี้เด้อละนี่ลูกชายคนใหม่พี่น้อง คำคำคุ้นคุ้นขับขี่ปลอดภัย เอาหัวโจ๊กขึ้นแตกกับบ้าน ธรรมดาแหละก็รถมือสองเนาะ ราคาสำนีก็ มันเครื่องมันดีซุปนี่มันอุปกรณ์ภายนอกนะ หาเงินหาคำขับขี่ปลอดภัย รถถือมากบ่ได้ขับเองหรอก ซื้อก็ซื้อเพียงบ่ได้ครับ ผู้อื่นครับ อ่าถูกมันมาเด้อหาเงินหาทองเด้อล่ะเด้อ อ่า เนี่ยละบัดนี้ โอ้ สามสิบเอ็ดธันวาพรบ อ๋อธันวา โอ้ นะสตาร์ทเบิ้งพี่น้องสตาร์ทเบิ้ง เยี่ยว่างมาละ
เก็บว่างกันได้ละ
อ่า
โอ้
วัดขอแตงพร้อม พอนึกว่าแม่นั่น นี่ก็ ไอ้ หมอลงก๋วยเตี๋ยว โอ้หัวให้พร้อม นะซื้อมา หลุดมาอยู่ปีหกศูนย์เนาะ ไฟฟ้ามันอยู่ รถพ่วง เดี๋ยวตัวแบบ ทั้งแม่มันรถจะเสื้อ
อืม
เยี่ยอะไรล่ะ
ของเฮาละตัว <laughs> เอาแล้วนี่ สวัสดี
ถ้าเราเบรกมืออยู่ใช่หรอ
นี่ว่าแม่นบ่ เนี่ย
มันมีเบรกมืออยู่บ่เนี่ย นะ
นี่กดลงกดลงแล้วก็ดันลงครับแม่น
นี่บ่
กดแล้วก็ดันโอเค้
โอ
ต้อมนะ
สอง
โอ้เด้งเด้งดีขนาด <laughs> เด้งดีขนาด โอ้โห
โอ้ แรงมากเลยพี่น้องเอาละ
ต้องแล่นเกียร์สาม <laughs> ออกตัว รถเบาเนาะ
ว่าเราบ่เกียร์เนี่ย
เมื่อเดียว
ว้า
เออ
โอ้คุณยอดครับพี่น้อง พี่พงน้องดงยกล้อไปเลยหนาว สามร้อยหกสิบเนาะ ออกเกียร์แล้วมันออกเกียร์ ออกเกียร์สอง
ออกเกียร์สอง เกียร์สาม
นะ
รถเบาต้องออกเกียร์สามบ่ซั่น
ออกเกียร์สองมัน
มันจังนิ่ม
ผมน้องๆแล้ว
<laughs> ผมดองดองเลย เกียร์หนึ่งนี่แห้งจัง
สุดยอด ออกเกียร์สองเหมือนพี่น้อง ตอนที่แรกออกเกียร์สามเลยสามมาใส่สอง ดูดตีนนี่ขนาดฮะ มันหวานมันหวานทำให้ครับพี่น้องป้องไปเออหานี่หาชิ้นมาให้เจ้าของเออ รถถือมากเกือบสองล้านพี่น้องไม่ได้ขับหรอก จ้างคนขับอีกเลยไม่ได้ซื้อมาซื้อเลยแต่จ้างคนขับอีก สวัสดีฝากไปใจไว้นะครับผมสวัสดีสวัสดีครับกับเขียวเหนียวซับ